ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับ มาหาพ่อจอยพี่น้อง หลังออกพรรษาแล้ว เราว่า แนวทางหมองมันสิคัก ต้องตอนออกพรรษา มื้อนี้แอดเองเลยนำพาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องมาตามตัวเลขและแนวทาง ของพ่อจอย ว่าฝันดีไป หลังออกพรรษา หรือว่าในคืนวันเขาออกพรรษานั่นพ่อจอยฝันดีๆบ่ มีแนวดีๆปู่ย่ามาบอกบ่มื้อนี้แอดเองสินำพา ไปฟังพร้อมๆกันพี่น้องว่าสิลักษณะแนวทางงวดประจำวันที่ 16 ตุลา หลายคู่หลายคนรอคอยครับถ้าพ่อจอยคิดฮอดพ่อจอยหลาย มื้อนี้สิไปฟังพ่อจอยเว้าครับก่อนจะไปชมคลิปนั้นพี่น้องอุ้ยบักเหงา ไม่กินมายังไง ก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอฝากนะพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อน้ำแหล่พารวยไปครับ ไปพบพ้อกับพ่อจอยครับเชิญครับ
เลขมันสิออก
สวัสดีค่ะพ่อจ้อย
ครับอย่า
พ่อจอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีพ่อจอยค
ะ
ครับสวัสดีครับ
รับพี่น้อง
งวดที่แล้วหลุดเนาะ
ออกพร
หลุดครับผม
รถครับ
เกินค่ะ แต่ว่ามาก็มีหาอยู่หันบ่มีหาศูนย์
หลุดกันหลุดนะพ่อเนาะ
ออกภาษาแล้วก็มาหากันได้แบบนี้
อืม
ออกพรรษาเอาไม่งวดนี้
คือเลขนี่พ่อจ้อยคือว่าเพิ่นนี่มาบอกว่าพระเพิ่นเป็นพระครับ มาบอกว่า เลขสิออกตัวเก่าเด้อจักสิออกตัวใดแต่ว่าพ่อจ้อยนี่คิดว่าตัวมันคือนี่มันสิเป็น5005นี่แหละตัวเก่า บัดนี้คืนที่สองเพิ่นเลยมา
อืม
เพิ่นเถียงกันมา พระกับโยม
อืม
เถียงกันมาพระก็เฒ่าเฒ่าผู้โยมก็เฒ่าเฒ่า
เออ
มาเถียงกันเถียงอยู่นี่ล่ะหน้าบ้านพ่อจ้อยนี่ล่ะเถียงกันไปเถียงกันมาพ่อจ้อยก็เลยว่าโอ้ยอย่าเว้ากันจะตีจะฆ่ากันตัวเฒ่าพอแห้งแล้วก็เลยวาจั่งสิ
อืม
อืม
พระก็ย่างวือวือวือใส่เหล้ารถใส่ผู้เฒ่า
อืม
เฒ่าเฒ่าอีหลีดิบ่แม่นเฒ่าเล่นๆดิ
ครับ
ใส่ตีปากรถตีปากพระ
อืม
อืม
ปัวรถผู้เฒ่าบานพระก็ตีปาก โยมคือกันปัวคือกัน
อืม
ตีกันคนละบาท
ในความฝันอืม
ย่างออก ไปอยู่คนละหม่องบาด
อืม
ตีกันแล้ว มึงกันมึงเก่งกูก็เก่งคือกันแล้วว่าซั่นกูก็ศูนย์มึงก็ศูนย์ว่าซั่น
อืม
นี่ละพ่อจ้อยก็เลยตีเลขนี่ละมันสิเป็นจังได แต่ว่าให้ตีเอาครับแต่ว่าพระมานี่พ่อจ้อยถือเลขรถ
อืม
อืม
พ่อจ้อยตีไว้380กับ089ครับ พ่อจ้อยตีไว้
ครับ
คือศูนย์มาอีก
แต่ว่าศูนย์นี่มาแน่นอน 1,000,000% ครับ
อืม
ผู้เฒ่ากับศูนย์พระกับศูนย์ครับ
ค่ะ
อืม
ตีเพิ่นว่า
แต่ว่าพ่อจ้อยห้ามไว้ก็บ่ฟังแต่ว่าผู้เฒ่านี่ไปตีปากพระก่อน
<laughs>
โอ้
บาดนี้
โอ้
ผู้เฒ่าก็ตีขึ้นอีก
ครับ
อืม
ตีคนละบาทตีปากคนละบาท
ใส่กันคนละเทื่อติ
อืม
ใส่กันคนละเทีย มึงก็สวนกูก็สวนคือกันแล้วว่าซั่นว่าแต่พระว่าซั่น
อืม
ครับผม
ใส่ปากคนละบาท ผมก็ว่าพ่อโอ้ยพ่อพ่อพ่อไปตีกันฆ่ากันเท่าว่าซั่นเลยย่างออกไปอยู่คนละหม้อง
อืม
นี่แหละพ่อจ้อยก็เลยตีมันสิถืกหรือบ่ถืกก็ตีเอาครับ คือความฝันพ่อจ้อยนี่แม่นอีหลีครับ
เออ
แม่นอีหลีครับเลขสิออกอยู่ในนี้ครับ
อืม
อืม
พ่อจ้อยนี่ยังมั่นใจว่ามีศูนย์ครับ
เออ
ศูนย์สิมาอีก
มีศูนย์
เพราะว่ากำปั้นนี่ตีเข้าปากครับ
พ่อจอยคือว่าเลขสิมาตัวเก่า
ฝัน
ก็คือพระมาบอกครับมาพระนี่เพิ่นสิมาคืนแรกครับย่างมาบอกพ่อจ้อยว่าเลขสิออกตัวเก่าเพิ่นวาจั่งซี้
อืม
ตัวเก่าจักสิมันตัวใด
อืม
อืม
แต่ว่าพ่อจ้อยว่ามันคือเลขพ่อจ้อยพ่อจ้อยก็เลยว่าคิดว่า50
ห้า
50
50กับ69
ตัวเก่า
ตัวเก่า
กันไว้แน่เนาะ
อืม
เพื่อมันมา
ครับ
คือตัวพ่อจ้อยมักคักๆพ่อจ้อยมักอยู่สองตัว
ค่ะ
อ่า
คือให้ FC เฮาพิจารณาเบิ่งครับเป็นแนวทางคันผู้ใดมักก็ ลองเบิ่งครับผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังกับพ่อจ้อย
ค่ะ
คือล่างนี่พ่อจ้อยให้ซื้อ54ตัวเดียวโดดๆครับ
ตัวเน้นเลย
อืมมาจั่งใดค่ะ54
เน้นเลยครับเน้น 54นี่มัน เลขออกจากพ่อใหญ่จ้อยนี่ล่ะแต่ว่าบ่แม่นเลขฝันครับ
อืม
แต่ว่าเลขบนนี่พ่อจ้อยให้ซื้อ90ครับ90ตัวเดียวครับโคโลครับ
อืม บน90
คือเน้นให้เลยนะครับ
เน้นให้เลยครับคันผู้สำหรับเงินหน่อยครับ เฮาก็ซื้อตัวละ10
ค่ะ
บาท5 บาทไปครับอย่าไปซื้อหลายเป็นพอเป็นแนวทาง
อืม ครับ
พอฟังเนาะ
พ่อจ้อยก็บ่ได้บอกงวดเดียวดอกคันมันเข้างวดนี้งวดต่อไปมันก็สิ
อืม
เข้าอีกเนาะ
คือมีผู้มาบอกใหม่ครับ คือยายนี่แล้วบ่มาครับ
อืม
ไม่มาแล้วเหรอครับงวดนี้ไม่มาครับอ๋อ
บ่มาครับเฮ็ดจั่งใดก็บ่มาครับ
เออ
อืม
คันเลขได้ตีได้หยังแล้วจั่งซี้คือบ่มาครับ
อืม
อืม
คือพ่อจ้อยนี่ยังยืนยันนอนยันเลขสิออกอยู่ในบน
อืม
งวด
เลขสิมาบน
งวดนี้ภูมิที่ไหนมาบอกครับพ่อ
บ่รู้ว่าพาเพิ่นมาจากไส
เป็นภูมิใช่ไหมหรือว่า
คือพระกับผู้เฒ่าจักมาแต่ไสคือเฒ่าซ้ำกัน
อ่าอ่า ครับผม
เฒ่าว่ามันเฒ่านะเด้70 80พู้นเด้ บ่แม่นหัวแต่เฒ่าเด้
อืม
มาเถียงกันมาบ่แม่นนั่นศูนย์มาแต่ย่างมานำกันพู้นเถียงกันมา
ครับ โอ้
เถียงกันมาก็มาตีกันอยู่หน้าบ้านนี่
หน้าบ้านไผ
หน้าบ้านนี่แหละนี่หลังนี่แหละ
หน้าบ้านหลังนี้
เอ้าหน้าบ้าน
ตีอยู่หน้าบ้านเลย
เอ้า ทะเบียนบ้านหยังล่ะค่ะ
มันก็ตัวใดละ
เด้250
250ครับ
แล้วก็ตัวเก่านะพ่อนะ
แม่นบ่250ทะเบียนบ้านพี่น้อง
อืมมาตีกันอยู่หน้าบ้านพ่อจ่อยเนี่ย
ตีอยู่เดินนี่แหละใกล้ๆนี่
เดินหน้าเฮียน โอ้250พี่น้องทะเบียนบ้าน
อืม
บ่ตีอยู่ไสอยู่หน้าบ้านพ่อจ่อย
ที่แรกโยมก็ศูนย์หลายก็ลูกก็ไปตีปากพาหลุด ตีก้อน พาก็ศูนย์ก็พาก็ตีปากขึ้นมาคือกันตีเข้าปากคือกัน
โอ้ ตีกัน
อืม
ตี
มั่วไปเลย
คนละบาท
โอ้
ตีปากเข้าปากเลยเข้าโกนปากเลย
อืม
โยมก็ตีปากพระพระก็ตีปากโยมคือกัน
<laughs>
เออเป็นสิมีศูนย์อีก
จักพ่อจ้อยจักสิว่าจังได
เออ
สิมีศูนย์อีกว่าซั่นเถาะ
สิมีศูนย์ตัวพามาบอกพ่อจ้อยว่าเลขสิออกตัวเก่าเนาะ
ครับ
อืม
กำเขาหรือ เป็นสิออกตัวเลย <laughs> พ่อจ้อย
แล้ว ครับก็เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ค่ะเป็นแนวทางเลขวิ่งเลยค่ะพ่อ
ว่าเป็นแนวทางครับ วิ่งขั้นบนวิ่งศูนย์ครับ ล่างวิ่งหาตัวเดียวครับ
อืม
อืม
แฟ่ๆเลยไปแฟ่ๆเลยครับ
ค่ะเห็นพ่อจ่อยเขียนไว้ว่ามาวิ่งหาวิ่งสี่ สี่ก็แม่นบ่ค่ะล่าง
สี่กับห้านี่พ่อจ้อยมักหาหลายกว่าสี่ครับ
อื
อื
ม
ม
คือเก้ากับศูนย์นี่พ่อจ้อยมักศูนย์หลายกว่า
ครับ
อืม
ก็เก้าเป็นตัวรองพ่อจ้อยก็เลยจับใส่กันครับ
โอ้
ผู้เฒ่าพระกะเฒ่าครับ ก็พ่อจ้อยเสี่ยว
อืม
ว่า
พระกะเฒ่าผู้เฒ่ากะเฒ่าครับ
ครับ
ผู้เฒ่ากระเฒ่าผ้ากระเฒ่า
ครับผมตีปากครับ
อืม
งวดนี้เป็นไงมั่นใจไหมพ่อ
มันอยู่ครับมันอยู่มันเลขฟันครับ
หมาฟ้าก็บ่อยู่
แตก
แตกแค่
แตกเป็นแตกแล้วอะ
มันบ่แตกเลยครับตีปากจนเลือดแดงครึ่ง
อื
ผ้า
ม
ขนาด
กับปากแตก อันผู้เฒ่ากับปากแตกไหม
อืม
ขนาดได้ฝันเนี่ยยังแตกแล้วแล้วอะ
แตกแล้วเห็นฮอดเลือดแดงจึ้งครึ่งไหมตี
อืม
โอ้ยกำปั้นยันหล่อนเนาะ
เออ
มันบ่แตก ที่เข้าปาก
ไหนพ่อยกตัวเลขให้ดูหน่อยครับผม
แตกเป็นแตกเขาช่วยว่าพี่น้อง
แตกเป็นแตกนะครับงวดนี้พ่อจ่อย
แตกก็แตกครับ
ขนาดได้ฝันเนี่ยแตกไปแล้วทั้งพาทั้งโยมแล้ว
คันว่าพ่อจ้อยตีบ่ถือก็ตีเอาครับ
ค่ะ ตีเบิ้งเนาะค่ะ ตีบ่
คือใน
ตี
คือกัน
วงกลมคือตัวเน้นใช่ไหมครับพ่อ
เน้นครับพ่อจ้อยเน้นให้เลยสำหรับคนที่บ่มีเงินครับ
ครับ
สำหรับคนที่บ่มีเงินขึ้นคนมีเงินหน่อยครับ
งบน้อยค่ะ
ถ้าสามตัวจะเน้นตัวไหนพ่อสามตัวเนี่ย
งบหน่อย
สามตัวก็เน้นตัวใต้นี่ครับ
089
089ครับ
ครับ
พ่อจ้อยมักตัวนี้ครับ
089
อืมคือมีตัวเน้นให้นะครับ FC ครับผมบางท่านบอกว่าอาจจะหลายตัวนะฮะแต่วงกลมให้อยู่นะฮะ
ครับผม เพราะว่าคนสามคนพ่อจ้อยก็เลยเอาสามใส่ครับ
เออ
ครับ
มันก็เลยเป็นสองคู่ครับเลขสามตัวพ่อจ้อยสิเว้าแบบนี้เลยพ่อ
อืม
อืม
จ้อยเป็นผู้ยืนเบิ้งครับ
อืม
อืม เอาเนี่ย
พากับโยมตีกัน
พระกับโยมตีกันนะ
อืม
พระกะเท่าโยมกะเท่าครับ
แตกทั้งสอง
แตกทั้งสองปากแตกทั้งสองครับ
ขนาดได้ฝันเราแตกเลยพี่น้อง
อืม
แตกเลือดแดงครึ่งเลย
อ
อืมื
ม
แล้ว90เนี่ยคือยังไงพ่อที่เน้นพิเศษเนี่ยครับ
คือว่า
90นี่ก็คือเน้นคือว่าผู้เฒ่าก็เฒ่าจังซี่นะ
อ๋อ
พระก็เฒ่าจังซี่นะ
โอ้ศูนย์ทีนี้ก็เลยตีเป็น
แม่
ศูนย์ใส่กัน
ที่มาของ 90
พ่อจ้อยตีไว้สามคู่อยู่พ่อจ้อยตีไว้คือ90 80แล้วก็89
อืมเอาตัดเล่นเอานะครับเนาะ
พ่อจอยเพิ่นฝันแม่นอยู่เพิ่นฝันแม่นอยู่เด้พี่น้อง
แล้ว54แล้วพ่อ54นี้มาจากไหนครับผม
54นี่ก็เลขที่พ่อจ้อยฝันต่องวดละฝันว่ามีหญิงมานอนนำครับ
อืม
อืมคือที่มาของ54ใช่ไหมฮะ
ครับผม คือเขามานอนนำคือเขามาขอนอนนำมันพ่อจ้อยนี่
ครับ
โอ้แต่ต้องวดพุ่น
แต่ต่องวดครับ
โอ้พ่อจ่อยก็เลยตีเป็น 45
พ่อจ้อยก็เลยแล่นหาเลยครับวิ่งหาเลย
อืม
เพราะว่าพ่อจ้อยเป็นผู้อยู่แล้วครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขามาก่อครับเขามาก่อเขามาขอนอนน
อ
อื
ื
ม
ม
ำนี่แหละ
แตกเป็นแตก
ที่มาของมัน
แล้วว่าแตกแต่ในความฝันล่ะพี่น้อง
ครับ
คันเห็นเลียดนี่คันมันบ่ถืกมันสิแม่นอยู่บ่ครับ
เออ
แต่เก่านี่คันแดงจึงครึ่งนี่มันนั่นดิมันได้ดิครับ
เออ อืม
มันได้เงินดิครับ
ครับ
เพราะว่าพ่อจ้อยนี่ ก็ฝันคือว่านั่นล่ะ
งวดนี้คือ จังใดก็เข้า
คือครับเห็นได้กับเขาครับงวดนี้ แต่ว่าพระงวดก้อนกับพระไปยู่รถยู่กับพระสององค์ครับ
อืม
ครับ
มันก็ยังเข้าครับ FC ตีเขาก็ยังตีถืองวดนี้พระมาอีก
อืม
พระมาสององค์
ครับ
ที่แรกมาองค์เดียวมาบอกว่าเลขสิออกตัวเก่า ตัวเก่าก็เฮ็ดจังได มันก็คือเฮาเห็นเนาะตัวเก่าก็ได้
ครับ
ครับผม
บัดนี้ คืนที่สองมาก็ นี่ล่ะผู้เฒ่ากับพระเถียงกันมา
พี่น้อง FC ทุกท่านนี่ก็เป็นตัวเลขและแนวทางแตกเป็นแตกพี่น้องแตกแต่ในฝันล่ะ ของพ่อจอยครับงวดนี้แล้วว่า ภาคกระโยมตีกันพี่น้องปากแตก ทั้งสองครับพี่น้องกันนี่ตัวเป็นตัวเลขและแนวทางจากพ่อจอยงวดวันที่ 16 ตุลา 2565 ครับ ทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลาง พ่อจอยเป็นแนวทาง พี่น้อง FC ทุกท่านใช้พินิจพิจารณาดีๆได้อพี่น้องเด้อทุกตัวเลขทุกแนวทาง กะโชคๆมันหมานครับพี่น้องลำๆรวยๆกันสุขุสุขคนกับตัวเลขของพ่อจอยงวดวันที่ 16 ตุลา 2565 ฝากด้วยนะพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยนำน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากน้ำแน่กดกระดิ่งติ้งติ้งไว้พร้อมนะพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องแหล่พารวยครับ กับเป็นตัวเลขและแนวทาง ของพ่อจอยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีมากครับ